สวัสดีค่ะ สิมาเว้าเรื่องแชตหาฝรั่งให้ฟังต่อจากคลิปที่แล้ว คันเฮาบ่ได้ภาษาอังกฤษจั่งซี้ คันเฮาก็ไปเรียนรู้จักหน่อยกับคุณครูเพิ่น เฮาจั่งค่อยสิแชตกับเขาได้ คันเฮาบ่ได้ซะเลย มันก็แชตยาก มันก็คือว่าหั้นล่ะเนาะ มันคนละภาษากับเฮา เฮาก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมจักหน่อย อันนี้ตามประสบที่เคยแชตกับฝรั่งมาบอกเล่าให้ฟังเด้อค่ะ อันที่แรกหั้นแชตไปก็ได้งูๆ ปลาๆ เฮาก็อาศัยครูเขาสอนนำ อันนั้นนำ ก็ใช้ความจำแหน่ เพราะว่าเฮาอายุหลายแล้ว ความจำก็บ่ค่อยดี แต่ก็ไคกว่าบ่มีคนสอนอยู่ดอก มันก็ เฮาก็อยากได้มาเลี้ยงเกียพ่อแม่ มาเชิดชูฐานะให้มันขึ้นดีกว่าเก่า ความตั้งใจอันสิไปแชตหาฝรั่งนั่น มันก็ขึ้นกับโชคชะตาวาสนาเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็อยากได้ฝรั่งรวย ผู้ลางคนก็อยากได้มีอยู่มีกิน คือว่าหั้นล่ะเนาะ คนเฮาเนาะ ก็บ่อยากจมปลักกับความทุกข์ความยาก ก็อยากก้าวกระโดดให้เจ้าของได้มีฐานะขึ้นจักหน่อย พอให้ได้ผัวดีมาซ่อยค้ำซ่อยชู ความตั้งใจมันก็บ่เป็นไปตามที่เฮาตั้งใจก็มี ห่าลางเทื่อได้กันแล้วจั่งซี้ ก็เกิดฝรั่งเขาเจ้าบ่มีเงิน แต่เขาเจ้าก็เลี้ยงเฮาอยู่ แต่หั้นเลี้ยงครอบครัวเฮาบ่ได้ คันฮักกันก็อยู่กันไป ผู้ลางคนก็อยู่กันไปได้จักพักหนึ่ง พี่น้องจั่งซี้ก็เป็นปัญหาในครอบครัวของเฮาที่อยู่นำกัน บางคนก็ว่า โอ้ย ได้ฝรั่งขี้นกขี้หนูไปทั่วทีปทั่วแดน จริงๆ แล้วฝรั่งก็บ่ต่างจากคนไทยดอก เขาก็อยากได้เมีย เขาก็อยากได้อยู่นำกันจนตายจากกันพู้นล่ะเนาะค่ะ บ่ต้องไปขอ บ่ต้องไปอันนั้นดอก คันเพิ่นฮักเฮา เพิ่นเหลือโตนเฮา ผู้เขาอันนั้นเขาก็สิให้เฮา คือคำโบราณเขาว่า อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อย่าไปขอ อย่าไปเอ่ย เพิ่นเหลือโตนชาติ เพิ่นก็สิให้เฮาดอก เอาเท่านี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าสิมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังใหม่ หวัดดีค่ะ